สวัสดีครับผมครับนี่ครับนี่เลยมาครับพี่น้องจะพามาแกงเห็ดเห็ดผึ่งครับ นี่ครับ นี่ออกกำลังหั่นครับเห็ดผึ่ง พี่น้อง ขายังไงเลยครับนี่ แซ่บครับมันนี่พามาแซ่บครับ แกงเห็ดผึ้ง ครับผมสวัสดีครับครับนี่ครับนี่ครับในเห็ดผึ่งครับนี่เห็ดผึ่งท่ามครับ วันนี้มาแกงครับวันนี้หั่นแกงครับ แซ่บๆครับนี่ครับ
ดอกพลังพอดีกิน
ดอกกำลัง บานนิดๆตุ้มนิดๆนะครับพอดีพอดีครับแซ่บมา นี่ครับผม แกงใส่ผักติ๋วครับ ไม่ออกกำลังเด็ดผักติ๋วครับผมนี่ครับ แกงใส่ผักติ๋วแซ่บๆครับ นี่ครับอันนี้เดี๋ยวหน่อไม้ครับต้มหน่อไม้ เอาไว้แกงครับแกงหน่อไม้ นี่ครับ ผักอีตูเนาะเดี๋ยว ไม่ออกกำลังเด็ดผักอีตูครับ แกงใส่เห็ดนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับเตรียมแกงก่อนตอนนี้นี่ครับ เรียบร้อย
ไม่มีหอมแดงใส่กระเทียมแทน
ปรุงรสครับตามใจชอบ ปลาร้า เห็ดผึ้งครับมันมีความหอมนะครับ ความแซ่บอยู่ในเห็ดอยู่แล้ว
โดนตาเขาซะนะ โอ้น้ำออกเยอะมากเลยใส่น้ำ
ผักติ๋วลงไปครับเมื่อกี้ครับ
อีตู
ตบท้ายด้วยผักอีตูครับ
อีตูเยอะมาก
ผักติ๋วกับผักอีตูครับเรียบร้อยเอาลงเลยบัดนี้
แล้วก็สะ
ตบท้ายครับ ชะอมครับผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ รอเสิร์ฟบัดนี้ เรียบร้อยครับผม ตักเสิร์ฟครับ
อืมอืม
แกงใส่ผักติ๋วครับแซ่บแน่นอน
อืมอืมอืม
เรียบร้อยครับผมนี่ครับไป แกงเห็ดนี่ แกงเห็ดผึ่งครับแซ่บๆครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ